ในปี 2026 รถถัง T-80 ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่น่าจับตามองมากที่สุดในสมรภูมิรบยุคใหม่ ความเร็วอำนาจการยิงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยถูกรวมไว้ในตัวถังที่ได้รับการปรับแต่งใหม่หมด นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงจากรุ่นเก่า แต่มันคือการเกิดใหม่อย่างแท้จริง T-80 เป็นรถถังที่มีเอกลักษณ์ตรงที่ใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊ส ซึ่งในปี 2026 ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านความเร็วและความประหยัดน้ำมัน แม้จะยังใช้หลักการเดียวกับเครื่องบินไอพ่น แต่เสียงเครื่องที่เคยดังและกินเชื้อเพลิงมาก ก็ถูกลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญทำให้เหมาะกับการปฏิบัติการในสนามรบที่ต้องการความเงียบและความเร็วสูง ตัวป้อมปืนหลักของ T-80 รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลากหลายประเภท รวมถึงกระสุนแบบนำวิถีผ่านลำกล้องที่สามารถยิงเป้าหมายไกลได้อย่างแม่นยำ ระบบอัตโนมัติในการบรรจุกระสุนยังช่วยให้พลรถทำงานได้เร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างของ T-80 ปี 2026 คือการอัปเกรดระบบเกราะโดยใช้วัสดุผสมใหม่และการติดตั้งระบบเกราะปฏิกิริยารุ่นล่าสุด ทำให้สามารถต้านทานการโจมตีจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังและกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธหรือ RPG ก่อนที่มันจะกระทบตัวรถ ภายในรถมีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอสัมผัสสำหรับผู้บังคับการและพลยิง ช่วยให้การตรวจจับเป้าหมายและการยิงตอบโต้ทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบตรวจจับความร้อนและกล้องอินฟราเรดยังช่วยให้สามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้อย่างมั่นใจ พลขับจะได้รับประสบการณ์ใหม่จากระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุง ทำให้การเคลื่อนที่บนภูมิประเทศครุขระทำได้ราบรื่นขึ้น และลดความเหนื่อยล้าระหว่างการปฏิบัติภารกิจระยะยาว เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังช่วยให้ T-80 มีความเร็วสูงสุดบนถนนมากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเร่งเครื่องได้รวดเร็วในเวลาจำกัด แม้จะถูกมองว่าเป็นรถถังรุ่นเก่า แต่T-80 ปี 2026 แสดงให้เห็นว่าด้วยเทคโนโลยีและการพัฒนาที่ต่อเนื่อง รถถังรุ่นเก่าสามารถกลายเป็นกำลังรบหลักของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะในยุโรปตะวันออกกลางหรือเอเชีย T-80 รุ่นใหม่นี้ถูกวางให้เป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับกองทัพที่ต้องการความเร็ว ความแรงและความทนทานในสมรภูมิรบสมัยใหม่ นี่คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนาน T-80 ที่ไม่ได้มาแค่เพื่อโชว์แต่เพื่อรบจริงพร้อมลุยทุกสนามไม่ว่าจะในป่าเขาเมืองหรือทะเลทรายมันคือรถถังที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างบนสนามรบในยุคดิจิทัลนี้